นี่ นี่พี่น้อง นี่ ป๊าด
Deep in the shadow.
สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้คนมื้อนี้มา Nid มาเข้าป่ามาเจอเห็ดมันปูจ้าพี่น้องเหลืองอลามเต็มเต็มเลยพี่น้องกำลังแตกตุปุติปิพี่น้อง ขนาดแรงแรงเด้เนี่ย ถ้าฝนตกลงมาซาซานี่มันสิหลายปานใดมาเบิ่งนำกันจ้าพี่น้องมาเก็บซอยกันเด้อ เบิ่งพี่น้องเห็ดมันปูพี่น้องกำลังแตกตุปูติปิเลยนี่พี่น้อง เบิ่ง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  พี่พี่พี่เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งก่อนเก็บเด้อพี่พี่ พี่ พี่เห็นบ่ ป๊าดพี่น้อง พี่ พี่พี่ อึ๊บ นี่ นี่พี่น้อง นี่ ป๊าด นี่ เก็บสิคะรออะไร นี่จะเอาไปผัด ผัดกินแลงนี่ล่ะ นี่ นี่ นี่พี่น้อง ใส่ถุงจ้า มาย่างช็อปเด้นี่ย่างซื้อของ ก็เลยพ้อ นี่กระปกไว้ ต่อมาเลยจ้า นี่ นี่พี่น้อง นี่ เขามันแห้งฝนเนาะ ก็เลยเป็นจังซี่เด้อพี่น้อง มันกระแดงฝน นี่ แต่มันก็ใหญ่ มันก็ดอกใหญ่กว่าอยู่อัน UK อยู่ดอก UK นี่ซ้ำเล็บ ดอกบ่เคยใหญ่จักเทีย นี่ เก็บไปโหลดเขาเหี่ยวแล้ว พี่ดอกใหญ่แน่ นี่นี่โอ้โหฉีกซ้ำ นี่ นี่ อึบอึบโอ้ย นี่ พี่น้อง นี่ นี่ นี่พี่น้อง โอ้ยอันนี้เหยียบออกมาเสยนี่นี่นี่เหยียบ อึ๊บ นี่อีก ไปต่อจ้าเห็นอีกอยู่ นี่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  นี่นี่ นี่
ปลาเห็ดปวกนี่ก็ทำไมเห็นแล้ว มันแม่นหมดแล้ว มันเหลืองจนเพียนแล้วน่ะ มีสร้างเห็ดโผดมันค่อยขึ้น
ฝนตกลงมาแห้งๆอีกเลยนะคืนนี่สองคืนก่อนกลับ เวลพอจะได้เก็บ พอได้เก็บเห็ดก่อนกลับ ป่าแถวบ้านจ้ะพี่น้อง
เปิดอันนี้ก่อน
เห็นบ่ส่องเบิ่งเห็นบ่เห็นมืออยู่บ่
บ่
ฮะ
โอ้ยหลุด เอาขึ้นบ่กดแล้วติ กดได้ยัง
กดแล้ว ต้องมาทางนี้บ่นี่
อืม
ลวกเห็ดกินกับน้ำยาขนมจีนพี่น้องนี่ไปเก็บมาบางหันได้ซ้ำนี่แหละบ่ได้ย่างไก่ เหยาะเกลือ
ไอ้มันน่าจะลองอ่ะ
นี่พี่น้องลวกกินกับน้ำยาขนมจีน ปึ๊บ กับผักมาเป็นสวน จ้าเดี๋ยวกินข้าวกันเด้อพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า จ้าพี่น้องคลิปเก็บเห็ดมันปูแม่ Nid ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้องได้ซ้ำนั่นล่ะ ได้บ่หลายมันแห้งแล้งคักซะเหลือเกิน แห้งแล้งแห้งปีนี้เนาะพี่น้อง แม่ Nid ก็ขอไปก่อนเด้อแบงเบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆให้แม่ Nid เด้อพี่น้องจ้าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปจ้ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายสวัสดีจ้าพบกันใหม่จ้า